ผู้ชายเกาหลีค่อนข้างคอแข็งเนาะ
คอแข็งซีรีส์ฆาตกรรมก็มี
<laughs> ไม่ใช่อย่าให้จับนะอย่าให้จับนะ
<laughs> จำนะก็เลยแบบ
ว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยเขา 안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะมาอยู่กับเบสนะคะในช่องของ BESTIE STORY ค่ะ Bestie มีตัง
안녕하세요 킴입니다
topic ในวันนี้มาในเรื่องของสาวทรงสาวแซบอะไรแบบนี้
สาวทรงสาวแซ่บ
สาวทรงสาวแซบแอบแซบอะไรอย่างนี้นะคะมันมีหลายคนมากที่แบบถามเบสมาว่าพี่เบสแบบ
ใครอ่ะเวลาที่ถามแบบใครมีคนถามเข้ามาเนี่ยคือใครอยากรู้เอาแม่ซื้อเอาแม่ซื้อโอเค
แม่ซื้อแม่ซื้อ แม่ซื้อถามมาเยอะมากนะคะว่าแบบเฮ้ยโอปป้าเกาหลีเอยคนเกาหลีเอยเขาเป็นอย่างว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้เราจะมาคุย
<laughs>
topic ในเรื่องของโอปป้าผู้ชายเกาหลีกันนะคะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย เป็นซีรีส์ยังไงคือมันมี
ซีรีส์หวานฉ่ำอ่ะเป็น feel แบบ
ซีรีส์หวานฉ่ำใช่ไหมเพราะมันก็มีหลายซีรีส์ซีรีส์ฆาตกรรมก็มีถูกป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ซีรีส์หวานฉ่ำเป็น feel ว่าอุ้ยเชือกรองเท้าหลุดแล้วก็ก้มเก็บให้ทันทีหรืออะไรเงี้ยก้มแบบผูกให้
อ่า
เออหรือแบบ จับมือเอาเข้าล้วงโค้ทหรืออะไรเงี้ยเดินอะไรเงี้ยตลอดเวลาหวานฉ่ำอ่ะเออ
คือ พี่อะคิดว่าด้วยบรรยากาศประเทศเกาหลีเองหรือว่าแม้แต่ฤดูกาลหรือว่าอะไรต่างๆมันเขาเรียกว่าอะไรมันแบบมันส่งเสริมอะ
อืม โรแมนโรแมนติกเนาะ
เออมันส่งเสริมให้คนอะเป็นไปในแนวนั้นอย่างเช่นแบบมันเดินจับมืออย่างเงี้ยเข้าใจไหมประเทศไทยร้อนจะตายห่า
เปียกเนาะ
เดินจับมือกัน น้องน้องก็ตอบเหม็นแล้วน้องจะมาเดินใกล้กันแล้วก็อย่างเงี้ยหรือว่าจับมือก็เออเหนียวแบบ
<laughs> อืม
ร้อนอะคือมันแบบที่เกาหลีคือ feel หน้าหนาวอย่างเงี้ยมันต้องเดินจับมือมันอุ่นเงี้ยอ่ะหรือแบบใส่โค้ทหนาวหนาวเนี่ยคนเขาก็จะแบบเอามือล้วงเข้าไปแล้วจับมือในเสื้อโค้ทอะไรเงี้ยคือมันเลยเป็นเหมือนส่งเสริมให้มันสามารถเป็นอย่างนั้นได้
อืม อืมอืมอืม อืม แล้วในประสบการณ์ล่ะในประสบการณ์เองเขาเป็นเหมือนในซีรีส์จริงเปล่า
ก็เป็น ก็เป็นนะกันก็
อย่างของพี่ขิมเป็น
เป็น อ่ะอย่างอ่ะอย่างเช่นไอ้เชือกไอ้ผูกเชือกรองเท้าอะไร
เห็นไหม อ๋อจริงเหรอหวานอยู่นะ
มีเคยอยู่ก็แบบไม่รู้ว่าเขาคงเขาแบบเอ็นดูหรือว่า
อืม
นี่ผูกเชือกรองเท้าไม่เป็นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ตอนนั้นก็แบบไปเที่ยวกันนี่แหละแล้วก็เชือกรองเท้าหลุดก็แบบนางก็แบบ
อืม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  ก้มให้เหรอ
มาเราก็แบบยายนี่นั่งซิอะไรเงี้ย
<laughs> 어떻게 말해
อีพาเบีย อีพาเบีย
มี moment หนึ่งคือตลกหาขี้แตกมากคือเป็น feel ฝนตกไอเราก็คาดหวังว่าแบบตอนนั้นไม่มีร่มทั้งคู่
อ่าฮะ อ่า
เราก็คาดหวังว่าเอ้ยเขาจะต้องแบบเอาโค้ทขึ้นมาแล้วก็แบบ
อ่าอ่า
เหมือนในซีรีส์อะ get ว่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อ่า วิ่งไปคนเดียว
<laughs> แม่งเอาของมันคนเดียวเว้ยแล้วแม่งก็วิ่ง
แล้วก็วิ่งไป
ไปแล้วมันก็หันมากลับมาคอยหลังมาหาเบสแล้วก็บอกว่าไปดิไปดิอย่างนี้
<laughs>
แล้วก็คือภาพในหัวแตกดังเพร่งเป็น feel แบบ เออมันไม่เหมือนในซีรีส์แต่ว่ามันไม่ใช่เขาไม่คนไม่ดีนะก็คือแบบ
อ่า อ่ามันก็เป็นนิสัยคนนั่นแหละ
เออมันก็จะมี
เขาคิดว่าเราดูแลตัวเองได้แหละ
เออเออเหมือนกับว่าคนไทยจะมองว่าภาพลักษณ์ของผู้ชายเกาหลีจะต้องเป็นแบบโอปป้าแบบสุดๆหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ อ่า อย่างที่แบบฟังคนเกาหลีเขาพูดมาก็คือเพราะว่าที่ประเทศเกาหลีแบบผู้ชายจำนวนเยอะผู้หญิงน้อยมันก็เลยเหมือนแบบชัดเหมือนแบบพอ
อื ม
demand มันสูงอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยต้องเหมือนแบบพยายามแย่งกันทำดีทำอะไรเงี้ยมันเลยก็ออกมาเป็นใน
อืมอืมอืม
way นั้นในภาพลักษณ์
เป็น
ประสบการณ์เหรอไม่ไม่เท่าไหร่
ประสบการณ์ก่อน มีมารยาทไหมก่อนจะแบบ skin touch หรืออะไรเงี้ย
ออกแนวเป็นแบบของพี่นะคือเขาไม่ได้จะก็ไม่ได้ขอแต่ว่ามันจะออกมันจะต้องดูกาลเทศะ
อืม อืม
สมมติว่าถ้าเออเราแบบเพิ่งคบกันใหม่ๆก็คงไม่เออไม่ไม่แต่ว่าเหมือนแบบพอเหมือนเขาก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยคนนี้ก็มีใจให้ฉันอะไรเงี้ยเหมือน
เดทกันครั้งแรกอะไรเงี้ย อืม อืม
แบบออกไปเดินกันหรืออะไรเงี้ยเขาก็เหมือนจะแบบครั้งตอนที่ในประสบการณ์นะคือแบบเหมือน
ค่อยๆค่อยๆไม่รีบอ่า
ค่อยๆก็เหมือนแบบเออก็แบบเขาก็ยื่นมือออกมาอย่างเงี้ยยื่นออกมาอย่างเงี้ยเออ
อ่าค่อยๆอ่า เขิน
แล้วพี่ก็เลยอืมพอยื่นออกมาอ้าวเราไม่จับเดี๋ยวเขาจะแบบ
แล้วไงคะอยากเป็นหวายปะอยากให้จับนะอยากให้จับนะ
เขา <laughs> จับนะก็เลยแบบอ่ะโหเขายื่นมือมาขนาดนี้แล้วอ่ะก็จับ
จับเออ
ให้หน่อยเลยมันก็เป็นแนว moment น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กมากกว่าพี่ไม่เคยเจอคนที่แบบ
อืม
เป็นอย่างนั้น
ถ้าแบบอย่างของเบสเองถ้าเป็นในมุมของความสัมพันธ์ที่จริงจังอะ
อืม
จะมีมารยาทต่อกันหนึ่งในช่วงแรกๆก็คือแบบเดทครั้งแรกครั้งสองก็ยังไม่ได้มาจับ
อืมอืม
มืออะไรอย่างงี้หรอกเออก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในผับ
อืม อ่าใช่อันนั้นคนละเรื่องอีกอันนั้นคือปลาหมึกมากเลยตลาดตลาดปลามาก
คนละเรื่องเลยนะทุกคน ปลาหมึกเบส หามือไม่เจอเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่ไปเที่ยวผับกับเพื่อน
อืม
แล้วมีคนมาจับน้องก้น
จะมองก้นเหรอ
จับก้นจับมุบอย่างเงี้ยเป็น feel แบบ
อ๋อจริงเหรอ
ดวบอย่างเงี้ยเลยหนูก็หันไปหามือไม่เจอแล้วปลาหมึกมาก
มันมืดด้วยแหละมันมืดด้วย
ใช่แล้วหรือบางทีแบบเต้นเต้นอยู่ไอเราก็จะเป็น feel เต้นเต้นเนาะแต่พอ
เต้นแรงปะ
เต้นเต้นลายคนไทย
เต้นแรงคนไทยเหรอ
บูมปอมบูม
นี่ ยังจะเข้ามาอีกเหรอเต้นขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เพราะว่าบางทีเต้นลายคนไทยแต่มีความเซ็กซี่ไง
อ่า
มีความแบบกรีดกรายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่หมับเข้าเอวอย่างเงี้ยเลยจะค่อยๆเหมือนเข้าใจเขาว่าเหมือนมือผีป่ะ
<laughs> อ๋อ โอเค อ๋อ เออเออ
ค่อยๆมาอย่างเงี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้เราก็ต้องแบบค่อยๆอย่างงี้แล้วเพื่อนเกาหลีสอนเราครั้งหนึ่งว่า
เออ เออ ให้ทำอย่างนี้ป่ะให้แบบถ้าทำอย่างนี้ก็คือเขาจะไม่ทำเขาจะโอเครู้เรื่องกัน
ใช่ให้หันไปแล้วก็เอ็ก ไม่เล่นอะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดว่าเจอในสถานการณ์ที่จริงๆเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกันเขาก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างงี้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเจอในผับก็อีกเรื่องนะจ๊ะ
อ่า อืม อืมใช่ อืม อันนี้จริงจากประสบการณ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
อืม ส่วนตัวไหมหรือว่าได้ยินมาเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
ไม่ จากตอนที่เรียนมหาลัย
อืมอืมอืม
ก็จะเห็นเลยแบบคนนี้เปลี่ยนแฟนอีกแล้ว
อืมอืม
เปลี่ยนแฟนอีกแล้วก็คือแบบประมาณว่าช่วงคนเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าอย่างเช่นคนไทยเขาจะรู้สึกว่า
คุยก่อน
เออ
เขาจะคือคนคุยก่อนคนไทยอ่ะ
ก็เป็นคนคุยอย่างน้อยแบบ6 เดือนอะ
อืมอืมอืมใช่อย่างเบสแฟนคนแรกคือ6
6 เดือนเป็นบางคนเป็นปียังไม่
เดือนเดี๋ยวคุยอย่างเดียว
ที่เกาหลีก็คือเสียเวลาคุย2 อาทิตย์
อาทิตย์เดียวเต็มที่ 3 วันยังมีเลยนะบางทีอ่ะคุยกันวันสองวันยังมีเลยอืม
อ่า สอง อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็เป็นกันแล้วเขาก็รู้สึกว่ายังไงเนี่ยพอคบกันไปมันก็ต้องเรียนรู้กันอยู่ดีมันเลยพอคบไวเนี่ยมันทำให้เราไม่รู้ว่าคนนั้นนิสัยเป็นยังไงใช่ไหมมันเลยทำให้มันก็เกิดการเลิกไวตามมาซึ่งมันเป็นปกติไง
อืมอืมอืม อืมเพราะเหมือนเขาเป็นคือ feel คบแล้วค่อยศึกษา
ใช่แล้วเหมือนพออ่ะอุ้ยไปเดือนหนึ่งไม่อ่ะไม่ใช่อ่ะคนนี้ไม่ใช่อ่ะไม่เหมือนกับตอนที่เราเจอกันก็อยู่แล้วแหละคนเพิ่งคุยกัน2
อืมอืม
อาทิตย์อะมันก็ต้องไม่เปิดเผยตัวตนถูกไหม
อืมอืม อืมแต่อย่างคนไทยอะไรอย่างงี้
อืม มันก็เลยเลิกเร็วนั่นแหละ ปกติคือคนเกาหลีเนี่ยการที่เหมือนแบบว่าดูแลทาครีมบำรุงผิวอะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืมอืม
ก็คือแม้แต่ตัวผู้ชายเองก็คือจะมีการใช้แบบ skin แบบมีการใช้ skincare แต่เขาก็คือใช้ไม่ได้เยอะเหมือนผู้หญิงอะเนาะมีการแบบทำเหมือนแว็กเขาเรียกอะไรนะทำจัดแต่งทรงผมใช้แว็กอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
แฟนมีแล้วก็ มีการทาลิปมันถ้าปากแตกก็คือมีลิปมันอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติมีการแว็กขนหน้าแข้ง
อืมอืม อืม โอ้ยก็ดูแลตัวเองอยู่เหมือนกันนะเอาจริง
ดูแลตัวเองแล้วก็อะไรนะคิ้วมีการคิ้วมีการคิ้ว
ๆคิ้วเออมีการคิ้วอะอย่างของเบสที่เบสเจอคือ ลงเหมือนเป็น feel ไม่ถึงกับ BB อ่ะเป็นแบบ BB เจือจางอ่ะ
อ่า
get ปะ
เป็นแบบอารมณ์แบบ skincare เอ้ยเขาเรียก sunscreen แบบมันครีมกันแดดที่มี
ที่มี
base
ที่มี base ใช่อะของเบสเจอแบบนั้นนะคะแล้วก็เขียนคิ้วจ้ะแต่เขียนคิ้วด้วยดินแบบดินสอที่มันเข้มเข้มอ่ะ
อ่า อ่า
ดินสอเวลาเขาวาดรูปอะเอาอย่างเงี้ยนะเพราะผมผู้ชายเขาบอกว่ามันเป็นแบบ
เออเออเออป
ธรรมชาติสำหรับผู้ชายจะไม่เขียนดินสอเขียนคิ้วอะไรอย่างนี้แล้วก็มีทาแบบไม่ถึงกับเป็น
อ่าอ่า
gloss เป็นลิปมันแต่ว่ามีลิปมันเปลี่ยนสีนิดนึง
อ่า อ่าอ่าอ่าก็คือทั่วไปนะก็ทั่วไปมันก็เหมือนเป็นแบบว่าที่นี่ต้องทาลิปมันเพราะว่า
อะไรอย่างนี้แต่มันไม่ดูแต๋วอะทุกคนเออ ปากมันแห้ง
อากาศเอออากาศหนาวปากแห้งอะไรเงี้ย ถ้าตอบจากตัวตัวเองก็คือแฟนเป็นคนไม่กินเหล้าสูบบุหรี่
โอ้ยดีมากเลยอะ
เออแฟนไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ก็เลยไม่สามารถที่จะตอบคำถามในข้อนี้ได้แต่ว่าเพื่อนๆแล้วกันเพื่อนๆผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม
ก็ตอนที่อยู่มหาลัยก็คือก็หนักอะก็คือ
ทุกทุกวีคปะ
มันไม่ถึงทุกวีคตอนที่สมัยตอนเรียนหนังสือมันคือตอนมหาลัยที่พี่เรียนอะคือจะเป็นเหมือนเรียนก็เรียนจริงเล่นก็คือเล่นหนักก็คือกินเหล้านะมันก็จะมาแบบว่าช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยก็จะไปกินเหมือนไปกินเหล้ากันอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
แต่คือต่อให้กินเหล้ายังไงพรุ่งนี้ก็คือต้องตื่นมาเรียนกินเก่งจริงๆเพราะว่าโซจูนี่คือแบบ
เออ ถูกเนอะขวดหนึ่งเท่าไหร่อะ 30-40 บาท
ใช่ต้องกินแบบโอ้โหกินเหมือนน้ำอ่ะ
อืมอืมก็สำหรับเบเบถือว่าเป็นคนผู้ชายเกาหลีค่อนข้างคอแข็งเนาะ
คอแข็งผู้หญิงก็คอแข็ง
เออแล้วก็ ใช่กินกินเหล้ากันเก่งเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าซุลจารีปะเป็นเหมือนเป็นเทศเหมือนไม่ใช่เทศกาลอะ
ใช่ อ่ามันเป็นเหมือนมุนฮวาเลยอ่ะเป็นวัฒนธรรมของเขาที่แบบว่า
เออ เข้าสังคม
ใช่การเข้าสังคมเขา
อืมต้องกินเหล้า
จะพูดเลยว่า เราอยากจะสนิทกับใครเนี่ยให้แบบให้
พาไปกินเหล้า
พาไปกินเหล้าคือคนจะสนิทกันผ่านเหล้าเขาก็จะเหมือนถูกปลูกฝังตั้งแต่เล็กแล้ว
อืม อืม
ว่าการกินเหล้ามันไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ดีแบบกินแล้วมันไม่ดีนะเกมแบบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไงมันกลายเป็นเหมือนวัฒมันส่วนหนึ่งในการเข้าสังคมไปแล้วดังนั้นเขาก็เลยแบบ
อืมอืมอืม ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
ไม่ซีเรียสก็เลยกินกันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะ
อืม และนี่นะคะก็คือ5ข้อที่เป็น
stereotype
ของผู้ชายเกาหลีนั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะก็เหมือนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ส่วนตัวด้วยแล้วก็
ใช่
ภาพลักษณ์มุมมองต่างๆที่เราเห็นแล้วก็ที่คนภายนอกมองเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังมีแบบความคิดผิดๆเกี่ยวกับผู้ชายเกาหลีก็ลอง ดูคลิปนี้แล้วก็มาแชร์
มาแชร์กันได้นะคะ
อะไรแบบนี้กันก็ได้เพราะบางทีแต่ละคนก็อาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราสองคนเจอมาเนาะ
ใช่ค่ะก็หวังว่าชอบคลิปอะไรแบบนี้กันนะคะเราก็ต้องขอบคุณพี่ขิมมากที่มาให้เราถึง 2คลิปเลยนะอาจจะมีคลิปก่อนหน้าหรือว่าคลิปที่จะลงทีหลังอีกคลิปหนึ่งนะคะก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในช่อง
ขอบคุณค่ะ
BESTIE Story ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยและถ้าเกิดว่า feedback ดีเราจะพาพี่ขิมกลับมาอีกในครั้งหน้าพี่บอกกูไม่มาแล้ว
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันค่ะ
บ๊ายบายอันยอง
ยอง